สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะติ๊กก็มาทำคลิปนะคะ ดูดวงประจำวันให้อีกแล้วนะคะ สำหรับ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณมีดวงดังนี้ค่ะ การงานนะคะ งานมีเรื่องให้ตัดสินใจนะ บางครั้งนะคะก็ต้องตัดสินใจ หรือเลือกไปเลยค่ะ ชี้ถูกชี้ผิดนะคะ เราอาจจะเป็นผู้ เอ่อ ออกกฎหรือเป็นผู้ที่ มีตำแหน่งที่ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้นะคะ เราจะต้องชี้ถูกชี้ผิดเลย แต่ในบางครั้งณตอนนั้นเนี่ย เราจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะมีความเครียดนิดหน่อยนะคะ หลังจากตัดสินใจอะไรไปแล้วเนาะ มันอาจจะทำให้เราแบบกดดันนะคะ แล้วก็หลังจากเลือกอะไรไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราแบบว่ามีความ feedback ในการทำให้เรารู้สึกเสียใจ หรือมีความคิดวนนะคะ ว่าเขาจะพอใจหรือว่าชอบในสิ่งที่เราตัดสินใจอะไรไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ให้คิดซะว่าเออเราทำหน้าที่ณโมเมนต์นั้นให้ดีที่สุดก็พอนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ ผลกำไรนะคะ หรือรายได้ยังไม่เกิดผลสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็คือผลกำไรหรือรายได้เนี่ยยังไม่เกิดผลเท่าไหร่ในวันนี้นะคะ มีเรื่องให้เครียดๆนะคะ ที่บอกไปนั่นแหละนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ ความรักค่อนข้าง คนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างเอ่อดีนะคะ ครอบครัวดีนะคะ แล้วก็ มันติดที่ความคิดตัวเองเลยค่ะ บางครั้งนะคะ ในการทำงานนะ เรามันอาจจะต่อเนื่องมาทำให้คนในครอบครัวนะคะ ได้รับผลพวงไปด้วยนะคะ ยังไงก็แยกแยะนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีผลจากนั้นมาด้วยนะคะ เครียดนะคะ สุขภาพก็เครียดสะสมนะคะ นอนไม่หลับนะคะ ยังไงนะคะ เห็นไหมคะ ต้นตอของความเครียดนะคะ กำจัดให้ได้เท่านั้นเองนะ ขอให้เป็นกำลังใจค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ผ่านเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงของคุณเป็นแบบนี้ค่ะ การงานดีค่ะ ได้รับข่าวดีนะคะ มีโชคจากการเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็ การขยันนะคะ การงานหรือว่าอะไรต่างๆที่เราทำไป ความขยันที่เราลงมือลงไม้ลงมือไปเนี่ย มันเกิดผลนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ณวันนี้นะคะ การเดินทางมีการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานเยอะไปหน่อย ทำให้สับสนได้ บางทีเราอาจจะแบบซ้ายหรือขวาดีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบลืมหลงๆลืมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังนะคะ ให้ละเอียดนิดนึงนะคะ อาจจะแบบตั้งสติก่อนสตาร์ทนิดนึงนะคะ การเงินนะคะดีนะคะ หากอยากลงทุนนะคะ เรื่องเหมือนแบบเสี่ยงดวงหรือว่ามีการลงหุ้นอะไรต่างๆนะคะ ค่อนข้างดีค่ะ ไปใน ไปในทิศทางที่ดีนะ ความรักนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้จะพบปะครอบครัวกันบ่อยมากนะคะ แล้วก็ความรักค่ะ เป็นในทางที่ดีค่ะ อยู่ดีนะคะ ก็ สุขภาพนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือที่บอกไปนะคะ อาจจะมีหลงลืมไปบ้างนะคะ มันอาจจะทำให้เราแบบ เอ่อ ติดขัดสับสนหรืออะไรเงี้ย ทำให้แบบสมองเราอาจจะไม่โฟลว์นะคะ ยังไงก็ เอ่ ให้ให้ให้ตั้งสตินิดนึงนะคะก่อนทำงานแล้วก็มันจะได้ไม่เป็นผลผลพวงต่อจากวันนั้นวันวันวันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะดวงคุณในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นดังนี้ค่ะวันอังคารนะคะก่อนการงานนะคะค่อนข้างมีการแข่งขันเกิดขึ้นในองค์กรเดียวกันเองก็มีการแข่งขันเกิดขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างจะมีการแบบ อาจจะต้องสติตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็คือคืออาจจะต้องเจออะไรที่เราจะต้องแบบ กดดันตัวเองสักนิดนึงนะคะการเงินค่อนข้างดีค่ะ ได้มาปุ๊บนะคะได้การเงินอ่ะดีแต่ว่าคือเหมือนรายรับดีนะคะรับมาปุ๊บก็ค่าใช้จ่ายรออยู่เลยนะคะยังไงก็ รับมาจ่ายไปก็ก็ดีค่ะยังมีให้ยังมีเข้ามาแล้วมีให้จ่ายไปนะโอเค เอ่อ ความรักนะคะค่อนข้างดีค่ะ มีโชคนะคะเกี่ยวกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะมีโชคทางนั้นนะคะอาจจะแบบว่าเราอาจจะเขาอาจจะเป็นเจ้านายเป็นอะไรก็ได้นะคะหรือว่า สุขภาพนะคะ ก็ให้ทบทวนนะคะการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนิดนึงอาจจะแบบทำงานหนักไปหน่อยที่แล้วแล้วมาหรืออาจจะเครียดหรืออาจจะอะไรมากไปมากแล้วนะคะก็ลองเปลี่ยนนะคะอาหารการกินบ้างอาจจะทานอาหารแบบเดิมๆมากเกินไปนะคะบางทีอาจจะทำให้ร่างกายแบบดีขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้นจากที่แบบหงอยเหงาเศร้าสร้อยอะไรนะคะลองปรับอาหารดูลองหาลองหาอาหารอะไรที่เราชอบชื่นชอบมาทานบ้างนะคะให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปเนาะโอเคค่ะคนที่เกิดวันพุธกลางวันสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ การงานนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะการงานนะคะ ตอนนี้ก็พึงพอใจกับตำแหน่งงานที่ทำอยู่นี้นะคะ มันแล้วก็ในตำแหน่งงานนี้เราจะได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นนะคะอาจจะมากกว่าหน้าที่ที่เราสมัครเข้าไปนะคะ ความรับผิดชอบมากขึ้นเลยนะคะมีคู่แข่งเช่นกันค่ะมีการแย่งชิงนะคือทำงานดีเนาะอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะมีการแบบแย่งชิงหรือการขัดขาอะไรกันขึ้นนะคะมีการขัดแย้งอยู่เช่นกันนะคะ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะอาจจะมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าสมัครงานแล้วได้งานใหม่อะไรเงี้ยอาจจะมีการถ่ายเทมีการ เปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเงินนะคะจะได้จากงานประจำค่ะ ลูกค้าประจำนะคะงานนอกก็ ยังไม่มีผลสักเท่าไหร่นะคะจะมีงานที่ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เป็นหลักงานที่เป็นประจำอะไรเงี้ยก็จะเป็นท่อน้ำเลี้ยงของเราอยู่นะคะสุขภาพนะคะ ตอนนี้นะคะคืออาจจะให้ระมัดระวังนะคะเรื่องภูมิแพ้นะคะใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่า ระมัดระวังตัวเองหน่อยเพราะอากาศช่วงนี้จะชื้นเนาะสำหรับคนที่บางคนนะคะที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยก็จะมีเกณฑ์นะคะที่ทำให้แบบว่า เกิดอาการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมให้พกยาพกติดตัวไว้หรือว่าบางคนเป็นหอบเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็ให้พกยาพ่นยาอะไรไว้ติดตัวสักนิดนะคะอาจจะมีอาการขึ้นมาได้นะคะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงคุณเป็นดังนี้ค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ การงานเนี่ยดีมากนะคะ การเจรจาสำเร็จ การงานดี คิดทำสิ่งใดสำเร็จหมดเร่งลงมือทำนะคะ ผลดีแน่นอนวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันธงชัยของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ การเงินนะคะได้จากงานนะคะ งานนอกงานในงานมาแบบว่าทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ก็คือ เอ่อให้เลือกเอานะคะ ทำเอาอะไรที่มันแบบได้เงินหนักๆ ได้เงินแม่นๆนะคะ ก็เลือกเอาทำนะคะ ที่ไหวนะคะ ความรักสดชื่นเบิกบานสำราญใจมากเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ได้ไพ่เดอะซันด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะ แล้วก็สุขภาพค่อนข้างดีค่ะ มีแต่ร่าเริงเกินไปนะคะ บางทีร่าเริงเกินไป บางทีวิดว้ากระตู้หูมากไปก็ลืมงานได้เช่นกันนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ยังไงก็ ก็เป็นวันธงชัยก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันดวงประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ การงานนะคะ บางทีต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ เหนื่อยนะคะ แต่ว่าสำเร็จค่ะ เก็บทรัพย์สินนะคะ พยายามเก็บไว้กับตัวนะคะ เก็บไว้ได้ก็เก็บไว้กับตัวนะคะ พยายามหรือว่าหาที่ปลอดภัยเก็บหรือฝากใครที่ไว้ใจได้นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ทรัพย์สินสูญหายนะคะ เพราะว่า อาจจะเฝ้าระวังนิดนึงนะคะ ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นวันนะคะ ก็คือว่ามันมีไพ่ที่เตือนไว้อยู่นะคะ ยังไงก็เก็บหรือว่าดูแลทรัพย์สินให้มากขึ้นนิดนึงนะคะ หรือว่าใช้ความละเอียดรอบคอบสักหน่อยค่ะ ความรักนะคะ ช่วงนี้อย่าเก็บตัวค่ะ บางทีก็เบื่อๆอยากจนบางครั้งก็นิ่งเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิด นะคะ นอนไม่หลับเครียดนะ มีฝันร้ายนะคะ เงียบนะคะ แล้วก็เงียบก็คือทางออกที่ดีนะคะ บางครั้งอาจจะมีอะไรเข้ามาในใจให้ให้คิดมากอยู่นะคะ สุขภาพนะคะ ก็คือโรคเดิมๆนะคะ อาจจะกำเริบสักหน่อยนะคะ อาจจะแบบว่า ให้นอนเร็วขึ้นนะคะ ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ หรือว่า ทานอาหารให้มีประโยชน์ ออกกำลังกายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องเหมือนต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนิดนึง เพราะว่า สุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ มันจะมีแบบว่าโรคเดิมๆนะคะ ถ้าเป็นภูมิต้านทานต่ำ อาจจะภูมิต้านทานน้อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เรากำเริบได้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงของคุณในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดวงคุณเป็นดังนี้ค่ะ การงานนะคะ เป็นอะไรที่แบบช่วงนี้เครียดกับการใช้เงินเป็นกันหมดแล้วนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นมากหน่อยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ไม่กล้าใช้เงินเลย แต่มีเข้ามานะคะ เงินมีเข้ามานะคะ การเงินเนี่ยก็อาศัยลูกค้าประจำอยู่นะคะ ตอนนี้แล้วก็ เออถามว่าได้ยอดตามที่เราคาดหวังไหม ก็คือได้ตามที่เราคาดหวังไว้ เหมือนกันนะคะ ความรักนะคะ เอ่อมีความสุขดีค่ะ บางทีถ้าคนโสดก็คือโสดต่อไปนะ คนมีคนเอ่อ คนมีรักก็คือเอ่ออาจจะเป็นแบบ เอ่อรักจากที่ใกล้ๆ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้นะคะ สุขภาพนะคะ ร่างกายค่อนข้างสมดุลดีอยู่แล้วค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงคุณเป็นแบบเป็นดังนี้ค่ะ การงานนะคะค่อนข้างมีปัญหานะคะ อาจจะแบบแบบจบจากที่หนึ่งแล้วก็ไปเริ่มอีกที่หนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะรู้สึกหมดใจกับงานที่เดิมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ การเงินดีค่ะ ระวังค่าใช้จ่ายด้วยนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังอาจจะแบบช้าหน่อยนะคะ กับความกล้าได้กล้าเสียในการจ่ายเงินนะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ก็เป็นอะไรที่แบบจ่ายง่ายจ่ายไวอยู่แล้วเนาะ ความรักนะคะ ความรักคนโสดก็ยังโสดต่อไปค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็แบบต้องใจเย็นไปก่อนนะคะ สุขภาพนะคะ ลดการทำงานลงบ้างนะคะ พักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะแบบว่า เอ่อ เอ่อ พักผ่อนบ้าง ใช้เวลากับครอบครัวบ้างอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะใช้เวลากับครอบครัวอยู่แล้ว ก็ลองหาสันทนาการหรือกิจกรรมอะไรทำเพื่อแบบให้บรรยากาศในครอบครัวดีขึ้นนะคะ โอเค อาจจะแบบมีความเกรี้ยวกราดอยู่เล็กสักเล็กน้อยนะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆลง อาจจะแบบว่าอาจจะแยกกันบ้างนะคะ คนนึงไปเดินห้าง คนนึงอยู่บ้านหรืออะไรแบบนี้ค่ะ คนวันเสาร์บางทีก็เนี่ยค่ะ มันมีเหตุให้บางครั้งก็ทำให้เราหงุดหงิดง่ายอะไรง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสีประจำวันนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เอ่อ ให้เลือกสีนะคะ ประจำวันนะคะ เลือกเสื้อผ้าหรือว่าเลือกสีสิ่งของอะไรนะคะ ที่จะต้องซื้อเข้าบ้านนะคะ สีที่ประสบความสำเร็จก็คือ สีชมพูค่ะ สีที่ทำให้มีโชคมีลาภนะคะ สีดำค่ะ อย่าใส่สีน้ำเงินนะคะ อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะมีปากเสียงได้นะคะ สีขาวจะทำให้เจ็บป่วยค่ะ ค่ะ ยังไงก็ลองเลือกเสื้อผ้าหรือว่าทำ เอ่อ หรือซื้อสิ่งของเข้าบ้านนะคะ ลองเลือกดูนะคะ อาจจะทำให้มีโชคมีลาภโชคดีขึ้นนะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย